ชุดกลับบ้าน ชุดแดงลากกระเป๋าแดง กลับบ้านแล้วเสือก็ยังตก ดีนะวันนี้หิมะไม่ตก ข้างหลังสิ ฉันเดินมาไกล เที่ยวทางบ่สุดเส้น อย่าหันหลังให้คนยำเด้อ ข้างนอกก็จะมืดแล้วนะ Yeah, yeah. Good night, good night. ฉัน อยู่โดดเดี่ยวเดียวได้ วันนี้ไม่โดดเดี่ยวเท่าไหร่ มีรถอยู่เป็นเพื่อนเยอะอยู่ ฮะ วันนี้ก็สามทุ่มแล้วนะ สามทุ่มที่อเมริกา มันเริ่มมืดตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้วนะคะ เริ่ม ท้องฟ้ามืดตั้งแต่สี่โมงเย็น น่ะกะสิ ตีห้ากะสิสว่างไว้ เอ้า เออนึกว่าไม่สตาร์ท เพราะเราสตาร์ท รีโมทคด เออ สตาร์ทมือไปแล้วเด้ มันอุ่น อ้าวเจ้าคือเปิดยากแค่ โอเค โอเคโอเค อันนี้มีของขนน้อย อันนี้ของมีขนน้อย ไปไปไป เออ ไลฟ์สดตอนกลับบ้านเจอกันในไลฟ์นะคะ